สำหรับข้อที่ 4 นะครับ ก็ คำถามข้างบน 3 ข้อเดี๋ยวค่อยมานั่งดูก็ได้นะ เรามาจัดรูปวงจรให้มันง่ายก่อน ก็คือตั้งแต่จุดนี้ครับ 6 กับ 12 เนี่ย AB เนี่ยมันขนานกัน นะเพราะดูก็รู้ว่าเนี่ยมันวิ่งมาปุ๊บมันแยกใช่ไหมกระแสมันแยกนะครับ แล้วก็มารวมกันตรงนี้ทีหนึ่ง ฉะนั้นเราเขียนก่อน R AB นะครับมันขนานต้องเป็น 1 ส่วนนะ แต่จริงจะใช้สูตรก็ได้นะเพราะว่าเอางี้เอาแบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็1ส่วน6บวกกับ1ส่วน12ก็จะกลายเป็น3ส่วน12ฉะนั้น RAB นะครับก็จะเท่ากับ4โอห์มถูกไหม โอเค คราวนี้พอเราเห็นว่าตรงนี้คือ4โอห์มปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว เขียนกำกับไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้คือ4นะ แล้วก็ตรงนี้อนุกรมกับ4ฉะนั้นทั้งเส้นนี้คือ8นะครับ ข้างบน8ข้างล่าง8ขนานกันก้อนนี้ขนานกันออกมาก็ต้องได้ครึ่งหนึ่ง นะข้างบนเนี่ย8ย้ำอีกรอบนะข้างบน8ข้างล่าง8ขนานกันได้4นะครับฉะนั้น ตัวต้านทานตรงนี้คือ4อนุกรมกับ1ก็จะกลายเป็น5นะครับ แล้วก็ในตัวแหล่งจ่ายแรงดันเนี่ยนะครับมีความต้านทานภายในอีก1เพราะฉะนั้นเนี่ย เอา5บวกกับ1ก็เลยกลายเป็น6นะครับ ก็ R ของระบบนะ R total ของระบบเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ6โอห์มฉะนั้น สุดท้ายเนี่ยถ้าเราย่อวงจรนะมันจะเหลือแค่นี้ ก็คือแจ่งจ่าย12โวลต์นะครับ R ของระบบคือ6โอห์มกระแสที่ไหลออกมานะครับกระแสที่ไหลออกมาก็ต้องยิงออกทางศักย์ไฟฟ้าที่มันสูงกว่าถูกไหมกระแสสมมุตินะตัว I นะครับ ก็จะออกมาทางศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าแล้วก็วิ่งเข้าทางที่มันต่ำกว่าเนาะจากกฎของโอห์มนะครับ delta V เท่ากับ I คูณ R delta V คือ12นะครับ current คือสิ่งที่เราต้องการหา R ของระบบคือ6แสดงว่ากระแสที่ไหลออกมาเนี่ยก็คือ2แอมป์ เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะครับกระแสไฟฟ้านะกระแสไฟฟ้าสมมุติเนี่ยนะครับ ออกมาคือ2แอมป์ คราวนี้พอมา2แอมป์ปุ๊บเนี่ยเวลามันวิ่งมาปุ๊บเนี่ยมันเจอความต้านทานข้างบนข้างล่างเนี่ยซึ่งมันเท่ากันใช่ไหมข้างบน8ข้างล่าง8นะครับมันก็จะแบ่งครึ่งกันพอดีเลยก็คือจะไหลขึ้นข้างบน1แอมป์นะครับไหลลงข้างล่างอีก1แอมป์อย่างนี้ ก็เวลากระแสมันไหลเข้าเนี่ยนะครับมันจะเอาพลังงานไปจ่ายให้ตัวต้านทานถูกไหม ก็ ความต่างศักย์ที่หายไปนะครับคือหลังจากมันจ่ายพลังงานให้ตัวต้านทานแล้วเนี่ย ความต่างศักย์ก็จะลดลงถูกป่ะก็จาก delta V เท่ากับ IR เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย delta V นะเท่ากับ IR เขียนไว้ก่อน ในตรงนี้เนี่ยนะครับตัว I คือ1ใช่ป่ะ ตัว R คือ8แสดงว่าตรงนี้8โวลต์นะครับกระแสไฟฟ้าตรงนี้ตกไป8โวลต์ โอเค ข้างบนก็ต้อง8โวลต์เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้มันขนานกันถ้าตรงนี้ตกไปแล้ว8โวลต์ข้างบนก็ต้องหายไป8โวลต์นะครับซึ่งคำนวณก็ไม่ยากนะเพราะพอเราได้แล้วกระแสมันคือ1แอมป์ใช่ป่ะงั้นแสดงว่า เข้าออกตรงนี้4โวลต์นะครับถามว่า4โวลต์มาได้ไงก็ I คูณ R เหมือนเดิม ถ้าตรงนี้ตก4โวลต์นะครับตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้8โวลต์แปลว่าตำแหน่ง AB ก็4โวลต์นะครับมันจะได้เท่ากับ8ข้างล่างพอดี ฉะนั้น ตรงนี้บวกตรงนี้ลบ4โวลต์นะครับ อ่ะ กระแสไฟฟ้านะมันก็จะวิ่งมันก็จะแยกแบ่งอัตราส่วนตามความต้านทานนะครับก็คือถ้าไอ้1แอมป์ตัวนี้มันวิ่งมาใช่ไหมครับพอถึงตัวนี้มันก็ต้องแยกทางอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าตัวต้านทานด้านล่างเนี่ยมันมากกว่าข้างบน2เท่า แปลว่ากระแสที่ไหลข้างบนก็จะต้องมากกว่าข้างล่าง2เท่า นะเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะแบ่งเป็น2ส่วน3กับ1ส่วน3ใช่ป่ะกระแสเนี่ยวิ่งเข้ามา1แอมป์นะครับอันนี้1ส่วนเนี่ย2ส่วนเราจะนับเป็น3ส่วนถูกป่ะพอนับเป็น3ส่วนปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเคกระแส1หาร3ก็จะได้1ส่วน3นะเนื่องจากข้างล่างตัวต้านทานเยอะกระแสก็จะไหลน้อยตัวต้านทานน้อยก็จะไหลเยอะนะครับเราจะวิ่งกลับมาเป็น1แอมป์แล้วก็มารวมกันตรงนี้ทีหนึ่งนะ โอเคกระแสเนี่ยก็จะวิ่งออกมาตรงนี้ปุ๊บเป็น2แอมป์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ delta V เท่ากับ IR นะครับบวกลบ2โวลต์ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่ตำแหน่งนี้จนถึงตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับอันนี้บวกลบ8อันนี้บวกลบ2มันก็จะรวมกันแล้วเป็นบวกลบ10นะกระแสเนี่ย2แอมป์ก็จะไหลขึ้นไปเจอตัวต้านทานภายในใช่ไหมครับมันก็จะเสียไปอีก2โวลต์ซึ่งมันจะเท่ากับ12พอดีรวมกันจะว่า8บวก2เป็น10บวกกับตรงนี้อีก2ก็จะกลายเป็น12นะครับ โอเคครบนะทั้งวงจรได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับเขาถามอะไร ICC ICC คืออะไรไม่รู้อะ I ทั้งวงจรหรือเปล่าจะใช้ตัวย่อดูลำบากเนาะ ก็2แอมป์นะครับ คราวนี้กระแสที่มันไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัว แต่ละตัวเนี่ยให้หมดแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดตัวนี้ก็1แอมป์ใช่ป่ะตัวนี้ก็2ส่วน3ตัวนี้1ส่วน3ตัวนี้1แอมป์นะครับตัวนี้วิ่งกลับมา2แล้วก็ไหลตัวต้านทานภายในอีก2นั่นเองนะ แล้วก็ VAC นะครับ AC A คือตำแหน่งนี้ใช่ไหม C คือตำแหน่งนี้ ตรงเนี้ยนะครับบวกลบ4แล้วก็อันเนี้ยบวกลบ2ก็คือพูดง่ายๆว่าตำแหน่งเนี้ยมากกว่าตำแหน่งเนี้ยรวมกันเป็น6นะครับเครื่องหมายบวกแปลว่ามากกว่าฝั่งนี้ถูกป่ะนะครับฝั่งเนี้ยเสาไฟฟ้าฝั่งเนี้ยสูงกว่าฝั่งเนี้ยอยู่4โวลต์แล้วก็จากจุดนี้นะครับสูงกว่าจุดนี้อยู่2โวลต์รวมกันก็เลยห่างกัน6โวลต์นะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบ6โวลต์นั่นเอง อ่ะเรียบร้อยนะครับจบ ง่ายๆวิเคราะห์แบบนี้เลยไม่ต้องใช้สูตรเยอะ